สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง GI in Love มารอลุ้นหนุ่มก๊อตกับงานใหม่ว่าคืองานอะไรกันนะคะ และภาพนี้เมื่อชายก๊อตของเราอยากเป็นสไปเดอร์แมน และเมื่อวานนี้คุณแม่ของหนุ่มก๊อตได้ตามกดไลค์ IG ของสาวริชชี่ตั้งแต่รูปแรกที่สาวริชชี่ลง IG จนถึงรูปล่าสุดเลยนะคะ คุณแม่กดไลค์ให้ว่าที่ลูกสะใภ้รัวๆเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ